สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ map Rider World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานครับผมนั้นคิดว่าจะทำคลิปวิดีโอลงทางด้านของเข็มขัดนะฮะ Tajador Combo Belt นะครับว่ามันดีหรือเปล่าในการทำนะครับ ซึ่งลุงพีฮะได้ทำการโพสต์ใน Discord ครับผมเมื่อวานครับคือใช่ฮะเมื่อวาน เมื่อวานผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเข็มขัด Tajador เว้ยลุงพีโพสต์ว่าเราจะมีทำการอัปเดตครับ กูเลยแบบ อืมอ่าอัปเดต อัปเดตเมื่อวานก็อัปเดตแก้ไข bug นะฮะ ก็เลยตอนนี้ Tajador Combo ผมน่าจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะ มาครับ ดูซิว่าเข็มขัด Tajador นั้นคุ้มค่าในการทำหรือไม่นะฮะ ซึ่งเข็มขัด Tajador Combo นะฮะก็จะทำการบวกเลือดประมาณหนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็บวก skill damage อีกประมาณ ยี่สิบห้า เปอร์นะฮะ แล้วก็มีทางด้านของเอ่อมาเขียนไว้ว่าคุณไม่สามารถใช้ stamina เอ่อคือคุณไม่สามารถกด skill E R นะฮะ หรือพวก skill ได้ครับในการ regen stamina เราต้องใช้กำปั้นเพียวๆตบมอนนะฮะให้ตาย แล้วก็มีเอ่อ passive นะก็คือทางด้านของ Heavy Skill User เอ่อเอาง่ายคือได้สร้าง damage over time เอาง่ายทุกคนก็ ราคาเข็มขัดนี้ฮะราคาตกอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น นะฮะ ใครที่คิดจะทำก็มาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะฮะ โอเคฮะ damage รวมก็ประมาณ เอ่อติด dot ด้วยฮะก็ ก็แรงอยู่นะฮะ เสื้อนี้มันไม่ได้ตีบวกนะทุกคนนะ อ่ะลองตีใหม่อีกรอบนึงฮะแต่ขอขออันนี้ก่อน เอาตีแบบตัว dummy ปกติก่อนเนาะอืมอืม แล้ว <laughs> ใครขี่มอเตอร์ไซค์มา อ่ะถ้าตี dummy ปกติ damage สี่ร้อยห้านะฮะ แล้วก็บวกกับ dot ไปอีกก็ อ่า รีวิวยากหน่อยนะฮะ เปรียบเทียบยากหน่อย นี่ปึ๊บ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  combo damage รวมๆห้าพันนะผมค่อนข้างที่จะแรงเอาเรื่องเลยนะฮะ ต่อไปฮะกด R ปึ๊บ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 สี่พันครับผมสิบสองฮิตฮะ ต่อไปเก็บทางด้านของ stamina เพื่อทำเอ่อ ถ้าไม่ตายครับผม โอเคฮะ ถ้าไม่ตายรูปแบบที่หนึ่งฮะ Rider Kick ฮะ โดนปะวะ โอเค เมื่อกี้นี่โดนสองตัวนะ เมื่อกี้นี่โดนไอ้ตัวเลสไปด้วยฮะ กดฮะ ถ้าไม่ตาย Rider Kick เอ่อประมาณแปดพันเหรอ อืมแปดพันเนาะ ต่อไปรูปแบบที่สองทุกคน เดี๋ยวขอตีก่อน กดคลิกขวาแล้วกดตัว V อืม เอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ตัวเลขมันขึ้น ขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อกี้นี่มันขึ้น เอ่อสัญลักษณ์ไอ อะไรสักอย่างหนึ่งมา ซึ่งทำให้ผมนั้นดูเลขไม่ทันเว้ยแป๊บนึง ต่อไปฮะ หุนฮะปุ๊บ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  อุ้ย ห้าหมื่นเลยเหรอฮะ โอ้โห แรงนะเนี่ย แรงจัดๆเลย ขอแค่ดูครับว่า one hit หรือเปล่า แค่นั้นเอง สองหมื่นห้าครับผม ไม่ one hit นะ เอ่อ กดผิด โอเค อ่า เมื่อกี้นี้เราได้คลิกใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ damage รอบไปหนึ่งหมื่นนะทุกคนนะ ก็ชัดเจนแล้วว่าดีอยู่ <laughs> หรือไม่นั้นก็ติด dot overtime อะไรเงี้ย อืม ก็ dot overtime ก็ก็เน้นตีเรื่อยๆทุกคน dot overtime นะ ส่วนใหญ่อะ ก็โอนะฮะ ร่างใช้เข็มขัดทาจาดอ combo นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะต้องเน้นการตี skill รัวๆนะครับ ซึ่งถามว่าใช้กับร่างอื่นได้ไหม รู้สึกว่าผมจะทำได้นะ ใช้ได้นะ อ่า ลองร่าง combo เสือดูนะฮะ ผมไม่มีร่าง combo ซาโกโซะฮะ ร่างเทานะฮะ เดี๋ยวผมก็โดนลิขสิทธิ์แหละไม่ต้องห่วง นี่นี่นี่ทุกคนเห็น dot ปะ dot มันขึ้นมาอยู่อ่ะสี่สิบห้า เออนั่นแหละ นั่นแหละ คือร่างอื่นใช้ dot ได้ทุกคน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ dot ไม่ได้เว้ย อ่ะ อ่ะไม่พอ โทษที โอเค กดคลิกขวาปึ๊บ อืม เลข dot มันเด้งอยู่นะ แต่มันไม่ได้เร่งแรงเท่ากับโอ๊ตไง โอ๊ตทาจะรอ combo ทุกคน เลข dot มันเด้งอยู่ นี่นี่นี่มันเด้งอยู่ มันเด้งอยู่เห็นปะเห็นเห็นเลข dot ป่ะที่มันคำว่า dot อะตรงหน้า เออ นั่นแหละ มันเด้งอยู่เว้ย แต่ว่ามันเด้งไม่เยอะมากไง เด้งไม่เยอะเท่ากับไอโอ๊ตทาจารอเฉย ต่อไปทากาลิบะแล้วกันนะ ดูซิว่า dot นั้นจะแรงหรือเปล่า มันมีท่าไอ้ท่า E ที่มันต่อยเร็วอะ กดไม่ติดฮะ มานาหมดโทษที อืบนี่ damage dot รู้สึกจะขึ้นตาม damage ที่โอ๊ตมันตีทุกคน เพราะว่าถ้าหาก damage โอ๊ตตีร้อยสามสิบเก้าก็จะ ตีตามนั้นไปเลยใช่ไหม ใช่ฮะ อันนี้ตีตีประมาณนี้ก็ก็ตามเลขไปเลยโอเค ก็ <coughs> ง่ายๆฮะ การ dot ของเกมนี้ อันนี้ไรเดอร์คลิปแบบพิเศษ โอเค สี่พันใช้งั้นนะ มันไม่ค่อยตีรัวทุกคนนะ ก็เน้นตีรัวก็อย่างเช่นไอ้ทาจาดอ combo กับไอ้ร่างสิงโต แต่ต้องกดคลิกขวาตีนะ ส่วนอันเนี้ยผมเชื่อเลยว่ากดคลิกขวาเดี๋ยวมันโดนตัวข้างๆแน่นอน อ่ะ stamina หมดไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับเข็มขัดทางด้านของนี่เข็มขัดโอ๊ตปกติฮะเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าเข็มขัดโอ๊ตปกติมันมีอะไรบ้างนะฮะ เข็มขัดโอ๊ตปกตินะผมทำการทำด้านของ skill final นะฮะ damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์นะฮะ แล้วก็ทางด้านของ melee attack สิบห้าเปอร์นะฮะ เลือดบวกแค่ หนึ่งพัน เองนะครับผม แล้วก็มันมี skill นะครับเปอร์เซ็นต์นะฮะ combo นะครับ การ full stamina recovery นะฮะ คือแบบเดี๋ยวก็ตีๆไปเดี๋ยวก็ heal stamina เอง นี่นี่นี่เห็นปะเด้งได้ stamina ทันทีเลย เป็นไง เก่งปะเออ เจ๋งฮะ อันนี้ก็ตีปกติ อันนี้ก็ตีปุ๊บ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 ทุกคนเห็นปะเออ skill จะเบามากเลยนะฮะ เออ เบามากมาก นี่เบามากมาก คือเบาจะจัดอะคือแบบเบาเบาแต่ตีปกติอะแรง นี่ตีปกติแรงมาก ตีปกติอย่างแรงนะฮะ แต่เมื่อเราใช้ใส่เข็มขัดโอ้ทาจารอฮะ เราก็จะเป็นแบบนี้ ตีเบาครับแค่นั้นเอง ซึ่งผมแนะนำนะฮะให้ทุกคนนั้นนะครับผมไป ทำโอ๊ตเอ่อเข็มขัดปกติเอโอสเบล เอ็มพาวเอ empower เนี่ยทำทำอันนี้ก่อนดีกว่าฮะผมแนะนำนะสำหรับผมนะสำหรับ การเปรียบเทียบนะคือผมคิดว่าอันเนี้ยดีกว่าเพราะมันรี stamina ให้ทันทีด้วย แล้วอีกกรณีหนึ่งคืออ้ำ คือทาจาดอเว้ย คือไอ้เจ้าทาจาดอ combo นี่มันเน้นตีกายภาพไอ้ยเน้นตีแบบ โดยใช้ท่าตีดีๆมันก็สบายๆทุกคนนะเพราะ Final Wave แม่งบวก damage ด้วยทุกคนเห็นปะ สามหมื่นอ่านี่สามหมื่นแต่ถ้าหากไปดูของโอ๊ตทาจาดอนั้นน่ะ มันใช้กับทาจาดอมันดีจริงๆอะแหละแต่ว่า <laughs> skill อื่นๆเนี่ยหรือเรื่องการตีมันก็จะอืมเบาๆนะ มันจะเบาๆพวกสก skill อะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือนี่ กดตีตีไปเรื่อยๆอยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็จะฮิวเลือดฮิว stamina ให้ทุกคน เนี่ยคือแบบเข็มขัดอันนี้มันดีทุกคนฮิว stamina แบบโอกาสเปอร์เซ็นต์ก็เยอะด้วยถึงเนี้ยอาจจะบอกห้าเปอร์เซ็นต์แต่มันก็เยอะนะ แบบ full stamina อยู่ดีก็เด้งกลับเข้าเดิมอย่างเงี้ยโคตรดีเลยถ้าหากใครแบบเป็นพวกเน้นแบบกดตีใช้โอ๊ตแล้วก็ไรเดอร์คีอย่างเดียวลูกเดียวเพียวๆแบบขี้เกียจเปลี่ยนการโจมตีอย่างเงี้ยเอออันนี้มันโดนกี่ตัววะทำไมมันเจ็บมือวะนะอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวลองใหม่ดิ <laughs> ทำไมมันรอดเจ็ดหมื่นวะ อ๋อมันโดนตัวข้างๆไปด้วยมันก็เลยเจ็ดหมื่นหนึ่งโอเคฮะ ก็คลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้สำหรับการมาเปรียบเทียบระหว่างเข็มขัดโอ๊ตนะครับกับเข็มขัดโอ๊ต เอ่อเรียกว่าไงเข็มขัดโอ๊ตทาจารอ combo แล้วก็เข็มขัดโอ๊ต เอ่ออันนี้ฮะไอ empowerment อันเนี้ยไอ empower เนี้ยนะครับเปรียบเทียบกันว่าอันไหนดีกว่ากันนะฮะก็ประมาณนี้ก็อีกอันนึงฮะเน้นการโจมตี skill อีกอันนึงเน้นการโจมตีทางกายภาพแล้วก็กดเน้นตี ulti ฮะ Final Wave ไอไฟไฟไอ Finish Attack นะครับผมแค่นั้นแหละครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบาย เออว่าแต่ขอขอขอลองใหม่ดิ <laughs> แบบตัวเดียวอะ <laughs> เฮีย ตัวแค่ปลายๆมันก็ยัง damage หนึ่งหมื่นเก้าพันเลยเหรอ <laughs> เฮียบวก skill skill final damage นี่มันดีจริงวะ